สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง การสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เป็นแอปพลิเคชันมือถือง่ายๆนะครับหนึ่งตัวด้วย Glide App ต้องพูดก่อนว่าตัว Glide App นะครับ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สามารถสร้างแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ โดยไม่ต้องมีประสบการณ์ในการเขียนโค้ดหรือการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เราจะสามารถเนี่ยออกแบบแล้วก็สร้างแอปพลิเคชันที่หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำหรับธุรกิจ การศึกษา การขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีก ด้วยการเรียกว่าการวางแล้วก็จัดองค์ประกอบต่างๆ ผ่านตัวหน้า interface ของ Glide นะครับ ซึ่งตัว Glide App นะครับ จะสามารถ import ไฟล์จากแหล่งต่างๆ ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ตามรูปเลยนะครับ มี Google Sheet Airtable Excel Online นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยที่เป็น Glide Bigtable เป็น เอส คิว แอล ต่างๆเลยครับ จะมีขึ้นว่า Business เอ่อเป็น จะเรียกว่าเป็นแพ็กเกจของตัว Glide App นะครับ ที่จะต้องเสียเงินเพื่อใช้นะครับ ต่อมามาตั้งเป้าหมายของวันนี้นะครับ ก็คือเป้าหมายของเราคือการสร้างแอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหารที่ใช้ในโรงพยาบาลนะครับ โดยเงื่อนไขของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยครับ ก็คือถ้าหากคนไข้เนี่ยเลือกอาหารชุดนะครับ จะไม่สามารถเลือกอาหารจานเดียวได้นะครับ ก็เช่นกันหากเลือกอาหารจานเดียว ก็ไม่สามารถเลือกอาหารชุดได้ครับ หากเลือกอาหารชุดจะจะมีวงเล็บบอกว่ากับข้าวเนี่ยครับของอาหารชุดสามารถเลือกได้สองอย่าง ถ้าเลือกอาหารจานเดียวนะครับ จะเลือกอาหารจานเดียวได้หนึ่งจานนะครับ สิ่งที่ต้องมีในการใช้แอปพลิเคชัน คือ หนึ่ง เมนู สอง เลขห้อง สาม เพิ่มเติมนะครับ ตัวเพิ่มเติมก็อย่างเช่นไม่เอาผักประมาณนี้นะครับ เมนูส่วนตัวเมนูเนี่ยครับ เราจะแบ่งประเภทเมนูออกมาเป็นอาหารสามมื้อก็คือเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะครับ ในแต่ละมื้อเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็นอาหารจานเดียว อาหารชุด กับข้าวแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของตัว Glide App นะครับ หรือใช้ในหน้า interface นะครับ ตัว Glide App นะครับก็จะมีการใช้งานที่เรียกว่าส่วนประกอบ หรือภาษาอังกฤษก็ component นะครับ แล้วก็การจัดการส่วนประกอบต่างๆนะครับ เรียกว่า component value นะครับ โดยวันนี้ผมเอา component มาใช้ประมาณ เจ็ด ชิ้นนะครับ ชิ้นที่ หนึ่ง ก็คือตัว title นะครับ หรือหัวข้อนั่นเองครับ ตัวที่ สอง เป็น separator นะครับ เป็นตัวคั่นบรรทัด เป็นตัวขีดเส้นใต้นะครับ ตัวที่ สาม เป็น form container นะครับ มันเปรียบเหมือนเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เอาไว้เก็บตัว component อื่นๆไว้นะครับ ตัวที่ สี่ เป็น text entry นะครับ เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวรับ input ของคนไข้นะครับ รับ input มาเก็บไว้ว่าคนไข้สั่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว date time ก็จะคล้ายกับตัว text entry แล้วก็ตัว choice นะครับ แต่ออกมาในคนละรูปแบบนะ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของเวลานะจะเป็นรูปแบบของตัวเลือก แล้วก็อันสุดท้ายเป็น text นะครับ ในตัว text เนี่ยก็จะมี text มี note มี rich text มี hint นะครับ ก็ไอตัว text เนี่ยครับก็ใช้ในการเรียกว่าใช้ในการตกแต่งหน้า interface นะครับ หรือใช้ในการแจ้งเตือนอะไรต่างๆในหน้า interface นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของตัว component value ตัว component value นะครับ ฟังก์ชันของแต่ละ component นะครับ จะมีหน้าต่างที่แตกต่างกันนะครับ ดูจากตัว สี่ ตัวสี่รูปข้างล่างนี้ ตัวแรกเนี่ยเป็นของตัว component title นะครับ ตัวที่ สอง เป็นของ form container ตัวที่ สาม เป็น date time แล้วตัวที่ สี่ เป็น choice นะครับ จะสังเกตว่าสี่ตัวเนี้ยไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่การสมัคร การจัดการ Data แล้วก็ในส่วนของการทำแอปพลิเคชัน ผมขออนุญาตไม่เปิดสไลด์นะครับ จะเเป็นทำให้ดูไปเลยนะครับ แล้วก็อธิบายไปด้วย ก่อนอื่นเนี่ยครับ เข้าไปที่หน้าเว็บแล้วก็ไปที่ตัว Glide App นะครับ หลังจากเข้าตัว Glide App เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เข้าเว็บมาแล้วครับ เรากด Open Glide นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากด Create Create your account นะครับ กด Sign up with Google แล้วก็เลือก Gmail ที่เราใช้ หลังจากนั้นเนี่ยครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครเขาก็จะมีคำถามข้อ สอง ข้อให้เราตอบแล้วก็ตอบไปนะครับ ตามความจริง พอหลังจากที่เราตอบคำถามของตัว Glide App เรียบร้อยนะครับ เขาจะเข้ามาสู่หน้าตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างแอปนะครับ เราต้องสร้างข้อมูลนะครับ เพื่อใช้ในการสร้างแอปของเรา แต่วันนี้ผมสร้างตัวนี้มาแล้วเรียบร้อย ซึ่งในตัวเมนูเนี่ยครับ ที่จะต้องมีนะครับ ก็คืออาหารจานเดียว อาหารชุดกับข้าวเช้า แล้วก็ตัวเพิ่มเติมนะครับทำแบบนี้นะครับ ในกับอาหารจานเดียวแล้วก็อาหารเย็นด้วยครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว room นะครับ เลขห้องนะครับ ผมขอเป็นเป็นเลขห้องแล้วกัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวชีตตัวนี้ครับ จะเอาไว้เป็นตัว output นะครับ ให้กับคนที่ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยได้เห็นนะครับว่าเมนูที่เราใส่มาเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะ output ออกไปในหน้า interface นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแล้วก็สร้างในตัวชีตที่ สอง ก็คือเราจะใช้ชีตว่า order นะครับ ก็คือเป็นตัวรับ order เป็นตัวเก็บ order ที่คนไข้นะครับเขาสั่งมาใช่ไหมครับ ในส่วนของตัวข้อมูลที่เขาสั่งมาก็จะมาเก็บไว้หน้านี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสร้างคอลัมน์ก็คือนำเอาคอลัมน์ทั้งหมดเนี่ยครับของตัวชีตเมนูนะครับ Copy ไปแล้วก็ไปวางครับ แล้วเราก็จะเพิ่มเติมในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ ชื่อนามสกุลเลขห้องนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอันก็เป็นชื่อเลขห้องแล้วก็วันที่และเวลานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมว่า อย่าลืมตั้งชื่อตัวชีตเราด้วยนะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้เป็น app food นะครับ หลังจากนั้นเรากลับมาที่ตัว Glide App ของเรา เรากด new app นะครับ กด basic app แล้วกด Google Sheet หลังจากนั้นเนี่ยเราเลือกตัวชีตที่เราสร้างเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ผมใช้เป็นตัว app sheet app food นะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ แล้วก็มีหน้าจอโทรศัพท์อยู่ตรงกลางนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครับ ยังมีบาร์อยู่นะครับ ยังมีหน้าเพจให้เลือกอยู่สามเพจ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นแอปพลิเคชันแบบเพจเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ตัว navigation ครับ จะเห็นว่าจะมีเมนู order แล้วก็ user นะครับ ให้เรากดปิดลูกตานะครับ ที่ตัว order แล้วก็ user กดปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามากดลบในส่วนของ collection menu ตรงนี้นะครับ ในหน้า component หลังจากนั้นกดบวกขึ้นมาใหม่ครับ แล้วเลือกไปที่ form container นะครับ แล้วคลิกให้ตัว form container form container เนี่ยครับ เป็นสีฟ้า หลังจากนั้นเนี่ยครับ ไปดูในฝั่งขวานะครับ จะมีตัว target table ขึ้นมา ให้เราเลือก target table เป็น order นะครับ แล้วเรากดที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น component ที่ขึ้นมาแบบอัตโนมัตินะครับ ให้เราลบไปนะครับ เราจะสร้างขึ้นมาเอง ให้เรากดไปที่ insert component นะครับ แล้วเลือกที่ text end ที่เราเลือกอันนี้เพราะว่าเราต้องการให้คนไข้เนี่ยครับ เขาสั่ง ไม่ใช่เขาสั่งต้องขออภัยด้วยครับ เขาใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่แล้วก็เลือกคอลัมน์เป็นชื่อแล้วก็นามสกุล แล้วตัว label เป็นชื่อนามสกุลเช่นกันนะครับ ตัว placeholder ใครจะใส่ก็ได้นะครับเราจะพิมพ์ไปว่ากรุณาใส่ชื่อของคุณ ชื่อของคนไข้ อย่างนี้ครับ มานี้ก็ได้ครับ หลังจากที่เราได้ชื่อนามสกุลแล้วต่อไปเป็นเลขห้องนะครับ โดยเลขห้องผมคิดว่าจะใช้เป็น choice นะครับ เพราะว่าน่าจะเหมาะมากกว่า จะสังเกตนะครับว่าก่อนหน้านี้ครับ ตัว choice กับตัว form นะครับ จะอยู่ในระนาบเดียวกัน เอ่อ ต้องเลื่อนให้ตัว choice นะครับ มาอยู่ในระนาบเดียวกับตัว text entry นะครับ เป็นการนำ choice ตัวนี้ครับ เข้าไปอยู่ในตัว form container นะครับ ให้ form container เก็บตัว component อื่นๆไปด้วย หลังจากนั้นเนี่ยครับ พอเราสร้าง choice แล้วก็ลากเข้ามาอยู่ในตัว form ให้เราไปที่ write to นะครับ แล้วเลือกไปที่เลขห้อง และตัว value เราก็เลือกไปที่เลขห้องเหมือนกันนะครับ เท่านี้ ก็จะได้นี่ครับ จะมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือเลขห้องที่เรากำหนดไว้นะครับ ในก่อนหน้านี้ ต่อไปนะครับ หลังจากเลขห้องแล้วเป็นวันที่และเวลานะครับ เราก็เพิ่ม date time ขึ้นมา แล้วก็ลากให้อยู่ในหน้าเดียวกัน หลังจากนั้นเนี่ยครับ ให้เราเลือกคอลัมน์เป็นวันที่และเวลา ในส่วนของตัวเวลาเนี่ยครับ เราจะไม่ให้คนไข้กรอกเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกดเข้าไปที่ default value แล้วกด now นะครับ เท่านี้ก็จะขึ้นเป็นเวลาอัปเดตล่าสุดนะครับ ที่เข้าใช้งาน เท่านี้ก็เสร็จในส่วนของเอ่อข้อมูลคนไข้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของการสร้างสร้างเมนูขึ้นมานะครับ ให้คนไข้ได้เลือก เราจะขีดเส้นใต้ในส่วนของข้อมูลก่อนนะเพื่อแบ่งบรรทัด ต่อไปนะครับ เราใส่หัวข้อไว้ก็ได้ครับ ใส่หัวข้อไว้ว่าตรงนี้เป็นอาหารเช้า แล้วก็ add title มา add title นะครับ ต้องลากให้อยู่ระดับเดียวกันตัวก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ เราไปที่ title กด custom นะครับ เราพิมพ์ว่าอาหารเช้าก็ได้ใครอยากตกแต่งแบบไหนก็ได้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นว่าอาหารเช้า ตัว subtitle ผมขอ custom เอาออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใส่เป็น form ยู อาร์ แอล นะ ตัว subtitle ผมใส่เป็น ใส่เป็น hashtag ได้ไหมอาหารเช้าเหรอผมไม่ใส่ดีกว่าครับ ผมใส่แค่รูป ไปที่รูป ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าอาหารเช้ากดค้นรูปนะครับ เลือกรูปที่ชอบแล้วก็สามารถ copy แล้วก็ copy เป็น image address นะครับ copy เป็นที่อยู่แล้วก็ใส่ในส่วนของตัว image ตัว ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปภาพแล้วก็เป็นหัวข้อนะครับ อาหารเช้าตรงนี้นะ ต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำเมนูนะครับ เราก็จะมีแจ้งเตือนหรือเขียนบอกเงื่อนไขให้เขาได้ทราบว่าคนไข้เนี่ยสามารถเลือกอาหารแบบไหนได้บ้างนะครับ เราก็จะสร้าง hint ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็ description เปลี่ยนเป็นสามารถเลือกอาหารจานเดียว สามารถเลือกอาหาร อาหารได้หนึ่งประเภท หากเลือกอาหารชุด สามารถเลือกกับข้าวได้สองอย่างครับ หลังจากที่สร้างตัว hint ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปต่อในส่วนของการสร้างเมนูขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัว choice นะครับ เลื่อนให้อยู่ระดับเดียวกัน แล้วก็เลือกเป็นอาหารจานเดียวนะครับ ถูกแล้วในส่วนตรงนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นอาหารจานเดียวนะครับ ไม่มีข้าวเช้า ก็ตัวนี้ก็ชื่อเป็นอาหารจานเดียวนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวสไตล์เนี่ยครับ ไปใช้เป็นแบบ shift นะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นมาเป็นอาหารจานเดียวให้เลือกแล้วนะครับ ต่อไปเราไปสร้างที่เป็นอาหารชุด เลือก choice มาแล้วก็เลือกอาหารชุดนะครับ ในส่วนของ right to ให้ใส่เป็นอาหารชุดเช้า ก็ตัวนี้ก็เป็นอาหารชุดเช้าเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ values เปลี่ยนสไตล์เป็น chips กัน แล้วก็มีกับข้าวนะครับทำเหมือนทำเหมือนกันเลยครับนำ choice มาลากให้อยู่ระนาบเดียวกันแล้วเลือกกับข้าว แล้วก็เปลี่ยนสไตล์เป็น chips อันนี้ก็จะได้อาอาหารทั้งสามอย่างนะครับเป็นอาหารจานเดียวอาหารชุดแล้วก็เป็นส่วนของกับข้าว เรามาพูดถึงเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขคือถ้าหากเลือกอาหารเนี่ยจะสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ถ้าเลือกอาหารชุดสามารถเลือกได้ สามารถเลือกกับข้าวได้สองอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาลองดูกันนะครับว่าทำยังไง ในส่วนของอาหารจานเดียวเราคลิก แต่ว่าเราก็ยังสามารถคลิกอาหารชุดได้ เราจะทำยังไงให้ ในส่วนของอตัวนี้ครับไม่สามารถเลือกได้สองอย่าง ก็จะทำเป็นอย่างนี้นะครับ เรากดเข้ามาที่อาหารจานเดียวนะครับ กดเข้าไปที่ option แล้วเรากด add condition ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเป็นอาหารชุดเช้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่ is empty ความหมายก็คือเมื่ออาหารชุดเช้าเนี่ยครับไม่ว่างนะครับอขออภัยครับจะโชว์ก็ต่อเมื่ออาหารชุดเช้าเนี่ยครับว่างครับ หรือก็คือไม่ได้ถูกเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าตัวเนี้ยคือความหมายของอาหารชุดเช้าคือตอนเนี้ยยังไม่ได้ถูกเลือกเท่ากับเป็นค่าว่างนะครับ แต่ถ้าเลือกปุ๊บเห็นไหมครับว่าตัวอาหารจานเดียวก็จะหายไปนะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เราก็จะทำแบบเดียวกันกับในอาหารชุดเช้านะครับ มาที่ option กด add condition ขึ้นมาครับ แล้วเลือกไปที่ตัวอาหารจานเดียวนะครับ กด is empty นะครับ ทีนี้เราลองเลือกเป็นอาหารจานเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ตัว ตัวเนี้ย ตัวอาหารชุดก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ากับข้าวยังโชว์อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่กับข้าวนะครับ กด option แล้วเลือกไปที่อาหารจานเดียวนะครับ is empty ท่านี้ก็จะโชว์แค่อาหารจานเดียวนะครับ แต่ถ้าเรากดกับข้าวเนี่ย หรือเรากดอาหารชุดเนี่ย กับข้าวก็จะยังอยู่นะครับ ต่อไปมาดูส่วนของเลือกกับข้าวได้สองอย่างนะครับ เรากดไปที่ตัวกับข้าวแล้วเลื่อนลงมานะครับ กดติ๊กไปที่ arrow select นะครับ กด max choice ปรับจาก สิบ เป็น สอง นะครับ นี่ก็เลือกได้สองอย่าง ประมาณนี้นะครับ พอเราเสร็จในส่วนเมนูเราก็ต้องมีเพิ่มเติมต่อนะครับ เราเลือกใช้เป็น text entry เพื่อรับ input เป็นแบบ text นะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็นเพิ่มเติมเช้า เราใส่ placeholder ให้เขาอ่านนิดนึงนะครับ กรุณาเช่น ไม่เอาครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้ เท่านี้ก็เสร็จในส่วนของอาหารเช้าเรียบร้อยนะครับผม ผมขอไม่ทำในส่วนของอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นให้ดูนะครับ เนื่องจากเวลาไม่พอ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นสีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ก่อน setting นะครับ เราจะอยู่ในส่วนของการตกแต่งหน้าจอของตัวโทรศัพท์หรือตัว interface นะครับ ก็จะมีให้ขึ้นเป็นตัว name แล้วก็ไอคอนนะครับ เราก็ตั้งชื่อตัวแอปพลิเคชันของเรา ผมตั้งเป็น app food นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถอัปโหลดได้ ผมจะใส่เป็นไอคอนรูปอาหารแล้วกัน เป็นเบนโตะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาไปดู appearance นะครับ เราสามารถเลือกสีของขอบได้ จะเห็นว่าตัวนี้เปลี่ยนสีตามนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ สามารถตกแต่งได้ตามชอบเลย ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของการแชร์เป็น privacy นะครับ ให้เราปรับเป็น public ก่อนนะครับ แล้วก็ no sign in นะครับ เพื่อที่คนที่เข้าใช้งานเนี่ยครับ เวลาเขาได้ลิงก์ผ่านเราเขาได้ลิงก์หรือสแกน คิว อาร์ code นะครับ เขาจะได้ไม่ต้องล็อกอินผ่าน Gmail เพื่อเข้ามาใช้งานตัวแอปของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เหลือแค่เป็นการแชร์แชร์แอปพลิเคชันนะครับ ให้เข้ามาใช้งานกันได้ก็กด publish ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งตัวนี้เป็นตั้งเว็บไซต์นะครับ .glide page ตั้งลิงก์ food ศูนย์ตั้งอย่างนี้แล้วกัน กด publish นะครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาในส่วนของตัว คิว อาร์ code แล้วก็ลิงก์ขึ้นมานะครับ ให้ผมจะลอง copy link แล้วไปลองเล่นให้ดูนะครับ ใส่ชื่อ เลขห้อง ชื่อ เอ เอ เลขห้องสามนะครับ วันที่และเวลากำหนดมาให้แล้ว ผมเลือกเป็นอาหารชุดแล้วกันครับ เป็นข้าวสวยยาบวกข้าวต้มหมูนะ แล้วก็กับข้าวเอาเป็นหมูซีอิ๊วกับแกงเขียวหวานเลยนะครับ ผมขอ ไม่ใส่หมูซีอิ๊ว ไม่ใส่พริกไทยนะครับ เรากด submit อ่าตรงนี้ผมเลือกสีผิดนะครับ มันจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้น สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับผม หลังจากกด submit ไปแล้วนะครับ จะขึ้น success ขึ้นมานะครับ ให้เรากลับไปที่ ในส่วนของ Google Sheet นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อมูลของการสั่งอาหารขึ้นมา ในชื่อ เอ เอ นะครับ เลขห้องสาม แล้วก็ในส่วนของการสั่งอาหารก็จะเป็นอาหารชุดเช้านะครับ ข้าวสวยญาติบวกข้าวต้มหมูนะครับ แล้วก็จะมีกับข้าวสองอย่าง ตัวนี้ เป็นพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็หมูซีอิ๊วนะครับ หมูซีอิ๊วไม่ใส่พริกไทย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการทำแอป ลองลองไปเล่นกันดูได้นะครับ ขอบคุณครับ